วันนี้ผมก็มาที่ซันพลาซ่านะครับ เพื่อจะ ซื้อตั๋ว ขึ้นไปที่ฟานซิปันนะครับ ก็จะซื้อแบบรวมทั้งหมดเลยนะครับรถรางรถไฟที่ เราเห็นลอยฟ้า ตลอดจนกระเช้าไฟฟ้านะครับ มีนักท่องเที่ยวนะครับที่จะขึ้นไปอยู่พอสมควรเลยครับ ยังรอคิวอยู่นะฮะ One ticket
Yeah.
for all round trip.
Yeah.
Okay.
1,014,000. 1 million,
Total
1,014,000
1 million
and 14.
and 14 โอเค ก็เป็นค่าตั๋วทั้งหมดนะที่เราไปฟานซิปันเนี่ย
Buffet.
บุฟเฟ่ no
No. Yeah. One person.
ไม่เอาอาหารนะฮะ
One person.
Yes, one person. ตัว ไปจนถึงฟานซิปัน top ก็คือยอดเขาฟานซิปันเลยนะครับ รวมทั้งหมดเลยนะฮะค่าเดินทางทั้งหมดไม่รวม บุฟเฟ่นะครับ ก็ ค่าตั๋ว1 ล้าน
Ticket include the train two way from here to cable car station.
โอเค
Yeah. And cable car from here to here two way.
Yes.
And funicular two way.
โอเค
Yeah. Keep a ticket and receipt.
โอเค โอเคโอเค
Yeah. The train this way.
โอเค Thank you. เป็นตั๋วใบเดียว1,040,000 ดองครับ ไปกันเลยครับ ก็มีที่ให้นั่งรอนะฮะ ก็ตามที่หาข้อมูลมาเนี่ย ก็จะประมาณ15 นาทีนะครับแล้วก็จะมีรถ มารับนะฮะรอคง15 นาทีต่อเที่ยวนะครับ มาแล้วครับรถไฟฮะ ก็เข้าเทียบชานชาลาแล้วครับ จอดสนิทแล้วครับ ก็มีคนไปจองที่หัวขบวนค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าอาจจะได้เห็นวิวนะครับแต่ผมเนี่ย เข้าที่กลางขบวนนะ <laughs> เพราะว่าคิวน้อยกว่า <laughs> เปิดแล้วครับ ก็เข้าไปจับจองที่นั่งได้เลยครับ ครับมีว่างอยู่พอดีครับขอไปด้านท้ายแล้วกันนะคนน้อย นะครับ ท้ายสุดเลยครับ เนี่ยครับบรรยากาศบน ในรถรางนะครับ เราก็ นั่งรถรางมาประมาณ 10 นาทีนะครับไม่เกินนี้ฮะ ก็ต้องขึ้นไปเปลี่ยนรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ละจุดก็ไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราซื้อตั๋วแบบ ราวทริปมาเนี่ยเราก็แวะเที่ยวเป็นจุดๆไปเลยครับ อันนี้ก็มีการแสดงของ ชนเผ่าให้เราได้ดูด้วยนะฮะ แวะชมซะก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปต่อครับ คนก็รอขึ้นรถ รอขึ้น เคเบิลไฟฟ้านะที่จะขึ้นไป ด้านบนกันอย่างหนาแน่นเลยนะครับ แล้วระหว่างทางเดินไปเนี่ยนะครับ เราก็จัด ภาพถ่ายสวยๆเกี่ยวกับ ฟานซิปันนะครับ ไว้ให้เราได้ชมด้วยครับ ผมก็กำลังเดินเพื่อจะไป ต่อคิวนะครับเพื่อจะขึ้นรถ กระเช้าไฟฟ้าครับ เขาบอกให้ผมไป บอกให้ไปเข้าคิวนะครับเข้าคิวอันดับต้นเพราะว่ายังไม่ปล่อยให้เข้าไปนะครับเพราะว่าคนด้านในยังเยอะอยู่ครับ ครับ cable car ที่นี่ค่อนข้าง ใหญ่เป็นพิเศษเลยนะครับ ผมก็กำลังจะเข้าไปที่ cable car แล้วครับ ก็จะจุคนได้ประมาณ น่าจะ 15-20 คนนะครับเป็น cable car ที่ใหญ่มากนะครับ บอกว่าบรรยากาศภายในเคเบิลที่ค่อนข้าง ตื่นเต้นเลยนะครับ ข้างล่างมองไปจะเห็น นาขั้นบันไดอย่างชัดเจนเลยนะครับ บนกระเช้านะครับ ตอนนี้เรา กระเช้าเราเข้าก้อนเมฆไปแล้วนะครับ ข้างนอกมองไม่เห็นอะไรแล้วนะฮะ คือกระเช้าก็ยังเคลื่อนตัวไปอยู่นะครับแต่ว่าอยู่ในเมฆแล้วครับ หลังจากนั่งกระเช้ามาประมาณครึ่งชั่วโมง ก็มาถึงแล้วนะครับ ก็ลงจากกระเช้านะครับ บริเวณสถานีนี้ก็ ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยหมอกแล้วครับ นักท่องเที่ยวก็จะ ใส่เสื้อกันฝนกางเกงกันฝนนะครับเพื่อจะออกไปข้างนอกนะครับผมก็เตรียมเสื้อกันฝนกางเกงกันฝนมาด้วยครับ เดี๋ยว หาที่เปลี่ยนเสื้อกับกางเกงก่อนครับ ตอนนี้ผมก็ ใส่เสื้อกันฝนเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าจุดนี้นะสถานีเนี่ยฮะจริงๆแล้ว มีนักท่องเที่ยวบางส่วนที่จะเดินขึ้นไปยอดเขา แต่ว่าผมเนี่ย ซื้อตั๋วมาแล้วฮะ เนี่ยทางเดินขึ้นไปที่ นักท่องเที่ยวเดินขึ้นไปนะครับด้านบน โอเคครับ ที่ผมยืนตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆ เหมือนเป็นวัดนะฮะด้านหลังผมเป็นหอระฆังนะครับ ถ้าจะมองเห็นฝ่าเมฆออกไปเป็นหอระฆัง แล้วก็ตรงนี้เป็นคล้ายๆสถานที่สักการะนะครับมีเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ มีคล้ายๆเป็นศาลเจ้านะครับ ทำให้มีประชาชนเนี่ย ขึ้นมาเยี่ยมชม บนยอดเขาเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ต้องบอกว่ายอดเขาเนี่ยสูงที่สุด หรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหลังคาอินโดจีนก็ว่าได้นะครับ ทำให้มีเมฆเนี่ยปกคลุมตลอดปีเลยนะฮะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณ 3,300 กว่าเมตรครับ ต้องบอกว่าอากาศ ตอนนี้เป็นค่อนข้าง ฝนร้อนของ เวียดนามนะฮะแต่ว่าอากาศข้างบนเนี่ย ก็10องศานะฮะที่สำคัญก็คือเหมือนเราอยู่ใน เมฆตลอดเวลา ยินดีมากนะครับที่ได้พาทุกท่านมาเยี่ยมชม ฟานซิปันในวันนี้ครับ บ๊ายบายครับ เป็นบรรยากาศในเคเบิลนะครับขาลงจากฟานซิปันครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ บริเวณลานมาร์ค โอ้โหเด็กๆสนุกกันใหญ่เลยครับ เป็นลานมาร์คเล็กๆนะครับ ที่เมืองซาปานะฮะ พาท่านมาชมบรรยากาศ ยามค่ำคืนอีกครั้งครับบริเวณลานมาร์คหน้าโบสถ์คริสต์นะฮะ มาทานอาหารเย็นกันครับ พร้อมกับชมบรรยากาศของ เมืองซาปายามค่ำคืนไปด้วยกันครับ อยู่ที่ร้านเก็กโคนะครับ แล้วก็สั่งพิซซ่ามา ครับ มาลองทานอาหารเย็นด้วยกันครับ